พี่เตได้ของป้าปุ๋ยนะคะป้าปุ๋ยคือตัวปลาปลาค่ะมาดูกันค่ะ เป่าค่ะเป่าปลาปลาเป่าค่ะ เป่าเร็วเร็วเร็ว ป๊อกกี้ค่ะ แป้งสีฟันเหมาะเลยเหมาะเลยแป้งสีฟัน แป้งค่ะ ปุ้มปุ้ยปลากระป๋องจ้า เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วหมดเวลา โปเต้จ้าปาร์ตี้จ้าปลาหมึกแพะปลาหมึกจ้าหมดยังจ้าโอเค เกินจ้าเกินจ้าโอ้ยเหรอซึ้งจนน้ำตาไหลเลยค่ะ ตัวต่อไปมาดูกันจ้าต่อไปคืออะไรคืออะไรบอกสิอ๋อเป็นของตานะคะได้ออ่างก็คือโอวันเต้นหนูบอกเลยชองช่วยค่ะทุกท่านชมค่ะหนูกินโอวัลตินไหมคะปุ้ยนะคะปอปลาค่ะ ปอปลาป๊อกกี้ยกแขนมาเลยทีเดียวยกมา อันนี้พี่ปันได้ของใครตัวอะไรตัวอะไรบอใบไม้นะคะบอใบไม้คือ แบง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 ค่ะบอใบไม้กับแบงค์ร้อยกับแบงค์ร้อย พี่ปันนะคะปอปลาเช่นกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้โหแดงเลยเลย
ต่อไปนะคะแต่แม่ปาปิก้า เอาปุ้มปุ้ยเหมือนกันปูไทยอุ้ยปาร์ตี้สไตล์เดียวกันเลยสไตล์เดียวกันเลยจ้าเครื่องยังชีพมาแล้วจ้านี่นะคะของคุณตาเอียงเอาอ่างนะคะเอาอ่างมาดูกันค่ะเอาอ่างคืออะไรคะ เอาอ่างเรื่องอะไรคะเอาอ่างคืออะไรเอาอันนี้ก็ต้องค่ะเพราะว่าหาเอาอ่างไม่เจอค่ะแต่ว่านี่ไง F ไง F F F เจอแล้วค่ะเจออ่างแล้วโอเคน้องตู่นะคะต่อเต่าค่ะต้มยำกุ้งค่ะเครื่องยังชีพเอาไปกินกับปลากระป๋องเมื่อกี้นะคะมาปลากระป๋องค่ะ ได้ของน้องแตงกวานะคะต่อเต่ามาดูกันค่ะเอาวันเย้ วู้เอาวัน โอเค